ครับผม ปลาเนื้ออ่อนนะครับ นี่ครับ ปลาเนื้ออ่อนนี่ ใส่กระทะเลยครับผม นี่เราล้างเรียบร้อยแล้วครับ หอมใบมะกรูด ที่น้ำกันหมดแล้วครับ ใส่เลยครับ ปลาเนื้ออ่อนนะครับแล้วก็พระเยซูก็ใส่ไปเลย ครับ ใส่น้ำปลาร้าไปเลย นี่หอมนี่เป็นห้องใส่ไปเลยครับผม ไม่น้ำ นะครับผม ตัวนี้ก็เดือดแล้วนี่ครับผมกำลังเดือด สุดยอดเลยครับใส่มาครับผมมะระขี้นกนะครับใส่ไปเลย ปลาที่ขมนิดนึงก็เป็นอย่างครับใส่ผักชีลาวหน่อยครับ นี่ครับ ไปตูไปตูครับ ไปตูไปเลย โอ้สุดยอดครับผมเยี่ยมจริงๆครับผม เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สเลยเพราะว่ามันปลาเนื้ออ่อนสุกง่าย ครับเป็นตัวเลย เนี่ยใต้ผักเป็นแต่ปลากันนะครับ โอเคนะครับผม เยี่ยมจริงๆ